ช่วงรักเลือกได้ สนับสนุนโดยบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปรสต้มยำกุ้งตรามาม่า
ทุกวันนี้เทคโนโลยีกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตวัยทีนไปแล้ว และนี่คือแผนกคอมพิวเตอร์ธุรกิจ วิทยาลัยอาชีวศึกษาเทคนิคบริหารธุรกิจกรุงเทพครับ มาเครื่องมือครบครัน ย่อมส่งเสริมให้น้องๆมีทักษะที่ดี ก้าวทันเทคโนโลยี แถมยังสามารถนำความรู้ที่มีไปต่อยอด สร้างประโยชน์ต่อตนเอง และผู้อื่นได้อย่างแน่นอนครับ
แน่นอนนะครับเจอพี่ภูมิพี่น้อยก็ต้องอยู่กับกูรูรักของเราด้วย ถือเป็นไอดอลของพี่แล้วก็น้องๆทั่วประเทศไทยเลย
ใช่แล้วค่ะ
มุมมองข้อคิดนี้เฉียบคม
อืม
ขอเสียงปรบมือต้อนรับ Love Idol ของเราด้วยครับ คุณหมอพันศักดิ์ ศุกระฤกษ์ครับ
อยากถามว่าฐานะทางการเงินเนี่ยส่งผลต่อสถานภาพความรักของเราหรือเปล่า
ตัวเอง วันเนี้ยครบรอบหนึ่งปีของเราแล้วนะ
อะไร
เราว่าเราไปเที่ยวต่างประเทศกันเถอะ
เขาอ่ะไม่มีตังค์หรอกนะตัวเองเอาเป็นว่าแบบ เดี๋ยวเขาพาตัวเองไปเที่ยวในกรุงเทพไหมเดี๋ยวเขาจะดูแล take care ตัวเองอย่างดีเลยไปด้วยกันนะ
หุยไม่เอาอะตัวเอง
ทุกวันนี้เขาก็ตั้งใจทำงานหนักเพื่อตัวเองเลยนะ
สงสัยความรักครั้งเนี้ยคงต้องจบลงแล้วแหละ เพราะว่าตัวเองอะให้ความสุขเขาไม่ได้อะ
อุ้ยตัวเองอย่าเลิกเขาเลยนะตัวเอง
ตัวเอง วันนี้ครบรอบหนึ่งปีของเราแล้วนะ
โอ้
เราอะอยากได้กระเป๋าแพงๆสักหนึ่งใบ
โอ้ ไม่ยากเลยเขารู้เขาเตรียมพร้อมแล้วเขาเตรียมตั๋วเครื่องบินไปกับฝรั่งเศสมาให้ตัวเองให้ตัวเองไปซื้อกระเป๋าแพงๆอะไรแพงๆอะที่ที่ประเทศนอกมาซื้อมาให้หมดเลย อ๋ออ๋อมามา
หุยตัวเองอะน่ารักที่สุดเลยค่ะขอบคุณนะคะ แฟนมีฐานะดีทางการเงินขนาดเนี้ย อะไรๆก็ดีไปหมดเลยอะความรักก็มั่นคง
ทุกวันนี้น้องไอมีแฟนหรือยังคะ
ไม่มีค่ะ
หนุ่มๆดูรายการอยู่เยอะมากเลย ส่งสายตาหน่อยยิบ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 
โอ้โหดูมี
กัดริมฝีปากกัดริมฝีปาก
ดูลีลาด้วย
นี่เขินละไอ
เปล่าสอง
สำคัญไหมทุกวันนี้ เรื่องเงิน
สำคัญมากค่ะไม่มีเงินก็ลำบากอะค่ะ
จีบสาวทุกวันนี้ไม่มีเงินจีบไหวไหมจ้ำ
ไม่น่าจะไหว
ยากไหม
ยากกันครับ
ทุกวันนี้มีแฟนนะครับ
มีแล้วครับ
มีแล้วฮะ ตอนที่เราจะจีบสาวสักคนหนึ่งเนี่ยมันมีอะไรบ้างที่เราสามารถที่จะจีบโดยที่เราไม่ต้องใช้เงินได้
ไม่รู้ครับไม่เคยจีบ
โอ้ไม่ต้องจีบสาวเลย
เขาเข้ามาหาอย่างเดียวเลย
ขนาดนั้น สำคัญไหมในมุมมองของผู้ชายว่าผู้หญิงคนนั้นต้องฐานะดีด้วย
ก็สำคัญอยู่นะครับ
แล้วเราก็ดูผู้หญิงที่ฐานะเหมือนกันสมมุติว่า หน้าตานิสัยฐานะเรียงอันดับความสำคัญจากมากไปน้อยเป็นไงครับ
ต้องเอาฐานะก่อนเลย
เอาฐานะก่อนเลย เอาละแล้วแล้วลองแล้วลอง
ระดับ
แล้วลองลงมาคือ
เอาหน้าตา
หน้าตา โอ้นี่คือนิสัยนี่ไม่สำคัญเลย
สำคัญครับสำคัญอยู่ในระดับหนึ่ง
แต่สำคัญน้อยกว่าอย่างอื่น ตอนแฟนเราจีบเราเนี่ยเขาจีบเรายังไงบ้าง
ก็เริ่มจากการนัดดูหนังทานข้าว
ดูหนังทานข้าว
ออกเดทนะ
เราติดใจเขาเพราะอะไรอ่ะ
ใจป้ามครับเปย์ชอบคนสปอร์ตต้องดูเรื่องฐานะก่อน
ฐานะทางการเงินส่งผลต่อความรักหรือไม่ไปสอบถามเด็กแนวนักช็อปที่ Artbox Thailand กันดีกว่าครับ
ก็ส่งผลนะคะพ่อแม่ก็ต้องดูว่าคนนั้นมีเงินหรือเปล่ามีฐานะดีหรือเปล่า ทำงานเป็นอะไรเรียนจากที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ส่งผลครับถ้ารักกันมันก็ เรื่องเงินมันก็ไม่น่าจะเกี่ยวครับช่วยกันสร้างได้ครับแบบต่างคนต่างทำงานก็ได้
มีส่วนบ้างแต่ก็ไม่ใช่ซะทีเดียวครับผมเพราะว่าเหนือเรื่องเงินก็ต้องมีความรักครับมีเงินอย่างเดียวแต่ไม่มีรักก็อยู่ด้วยกันไม่ได้ครับผม
จะส่งผลในระยะยาวนะครับในอนาคตเนี่ยมันจะมีเรื่องแบบเรื่องความเจ็บป่วยเรื่องการใช้ชีวิตนะครับ
ส่งครับทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ต้องใช้เงินช่วยกันนะครับช่วยกันสร้างครับ
ไม่ได้ส่งครับเพราะว่าคนเรามันรักกันที่ใจมากกว่าครับถ้าเรารักกันจริงเราก็ขยันทำงานได้
โอ้โห
เออเฮ้ยได้มุมมองใหม่ๆเยอะนะไม่มีอะไร
คุณหมอคะส่งผล
ฐานะทางการเงินส่งผลต่อความรักหรือไม่ ผลโพลของน้องๆออกมาว่าส่งผลแน่นอน หกสิบห้าจุดหกสามเปอร์เซ็นต์ ไม่ส่งผลชัวร์ สามสิบสี่จุดสามเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้ว Love Filter เห็นแบบนี้จะว่ายังไงล่ะครับ
ในยุคปัจจุบันนี้นะครับผมเชื่อว่าคนเราต้องเอาใช้คำว่าเกือบทุกคนดีกว่า จะเอาไปทุกคนไม่ได้เกือบทุกคนเนี่ย เรา หวังที่จะสุขสบายฉะนั้นเมื่อเราหวังจะสุขสบายเนี่ยสิ่งอันหนึ่งซึ่งหาได้ง่ายที่สุดก็คือเรียกว่าความสุขทางกายภาพ ถ้าเรามีบ้านหรูๆมีรถดีๆมีเงินทองที่จับจ่ายใช้สอยเราก็เรียกมันว่าความสุขเพราะมันจับต้องได้ เราเข้าใจไหมครับผมจะมาสรุปว่า เงินสำคัญแต่ไม่ใช่สำคัญที่สุด ชีวิต การงานสุขภาพความรักเพื่อนฝูงหรืออะไรต่างๆสำคัญกว่าเยอะลองคิดดูซิถ้าเกิดมีเงินสักพันล้านแต่ต้องฟอกไตทุกวันกะมีเงินแค่สักสิบล้านซึ่งพอจะหาได้ในชีวิตนี้และสุขภาพแข็งแรงต้องจะเอาไหนครับ เห็นไหมครับถ้าไม่มีเงินแต่มีปัญญาเงินมาไหมครับ เพราะมันจะทำให้เงินงอกเงยขึ้นแต่ถ้าเกิดมีเงินเยอะ แต่ว่ามีแต่ตัณหาหรือไม่มีความรู้เงินจะหมดไปไหมครับ ผมเคยบอกลูกผมว่าทรัพย์สมบัติในโลกนี้ที่พ่อหาให้ก็คือตอนนี้ พ่อทำมาหาเงินเธอเอาเงินนั้นไปเรียนรู้เพื่อที่จะเอาปัญญากลับมาหลังจากนั้นปัญญานั้นจะนำเงินมาสู่เธอตลอดชีวิตนี้ถ้าจะเอาผู้ชายที่มีเงินมาจะเอาผู้หญิงที่มีเงินมาในชีวิตดูให้ดีๆว่าที่เอามาน่ะโง่หรือฉลาด นะถ้าเกิดโง่อย่าเอาถ้าฉลาดเอาไว้เพราะว่าความฉลาดจะทำให้เงินมาต่อเนื่องแต่ความโง่นั้นเงินจะหมดไปนะครับและ นั่นก็คือข้อสรุปครับว่าเงินมีส่วนสำคัญครับแต่ไม่ใช่ถึงที่สุด
หนองในกับหนองในเทียมเนี่ยมันอาการคล้ายกันแต่หนองในโกโนเรียเนี่ยมันจะมีอาการมากกว่าคู่นอนไม่จำเป็นต้องมีอาการเพราะว่าโรคนี้เนี่ยเราสามารถจะมีเชื้ออยู่ได้ในช่องคลอดในท่อปัสสาวะถ้าคู่นอนเราเป็น เราต้องรักษาด้วย
แค่มีเธอใกล้ๆก็พอแล้ว